มาค่ะพี่น้องวันนี้แม่เพียวเลาะตลาด คลองถมค่ะกุสุมาน สินค้าเยอะแยะ โอ้ยจังยมๆเนาะ
เอาแบบมือเดี๋ยว
จะขอเปอะจะขอเปอะ
เครื่องปั่นละ
เครื่องปั่นโดนนะ
เครื่องปั่นเจอแต่อะไรปะจุดมึงเนาะไปอินรถโจร ลายจูเลย
เบียร์ดึงตะรถอ๋อเออ
เก็บ
เออเออเออ ทุเรียนก็มี
ไก่ไหมคะแวะดูก่อนได้จ้า
เลือกได้นะครับเลือกได้ยินละมิดละบ้าละมิดนี่เท่านั้นละมิดกินเหลือง
ถามต้องขากัน เป็น บอจกตะ ช้อปปิ้งขนาดเนาะ10 บาท10 บาท ใส่บักหุ่งดิ
ผักบุ้งบ่มีมัน
จันตะกี้ก็ไม่ได้เอามา บักหุ่งไม่แม่พังบักหุ่ง
บักหุ่ง
เออ
เจ้านี่ระบาว่าบักหุ่งก็พอ
เอา แล้วบ่ได้กินบักหุ่งกรอบจัน เออเออจันหน้าเนาะ เออจังว่าค่อยบ่อยากนัด เออกรอบของเราค่ะ โอ้ คักขนาด เราล้ม เราล้มในที่นอนบ่ ทันได้ตื่นอยู่บ่ล่ะ
ที่สินอนโบกหน้าเราอยู่
โอ้
เจ้าก็ไปยาม มาที่คอยเรียกเขาก็เคยไปได้
พ่อใหญ่ดอกไห้ไห้ขนาดแล้วเนาะ
ว่าไห้เด้ แต่ละคนผู้ชายมันมาเจอแข้งเรานิ่ง เรานิ่ง เราบ่ปาก
แกช็อกแล้วนะ
เออ 5 บาท แต่ค่อยนี่นะไปนอนเรา
ช็อก ช็อก
เราก็นิ่งขนาดเด้ว่าเราทำใจ บ้านนี้ใครที่โรงพยาบาล ถ้าหมอหายคนก็หายหมอคนเรา เพราะมันทำใจ มันแค่มันตกปากนะ
แม่น
แต่ว่าพยาบาลเขาไม่ได้หายเด้ โอ้ เขาก็ โอ้ย เป็นไปเนี่ย อ๋อ บริษัทบริษัทลูกว่า ที่ผมก็ไอ้ยิงเกี้ยอยู่น้ำมันกระเบียงอะไรบ่ายๆ เอาลูกว่าแบบรวมกันเลยสี่ห้าคนเนาะ เขาเจ้าโหว่าเราหมดสติปั๊บ เขาเจอผู้ใด แล้วเขาก็ไปเลยแล้ว นั่น เออ ยังจุ่ม ยังจุ่มก็ยังว่าผู้เสียเนาะ จุ่มเนาะ ยังจุ่มก็ไปเลย
แล้วสุเจ้าอยู่บ้านค้อหรืออยู่บ้านใต้ บ้านใต้เนาะ บ้านใต้แต่เยือกๆ ไปทางเสาเล่าไปทางนั้นบ่ เออ เนาะ
เบิ่งก่อนนะวะ
ถ่ายคลิป
เออ อยู่บนเส้นได้
แม่น เดะทำไปสะเดาอีเปิ้ลอัพโหลดคลิปไปลงเอาไปเดะ ถ่ายคลิปเอาเมียคลิป จูเจอ ไว้ละเจิง
อายุผู้ฟันเลย คือฟันนี่แหละ
มาค่ะพี่น้อง มาเลาะต่อพี่น้อง
โอ้ย อะไรในมือน่ะ
ออกกล้องที่บาทไหน
50 เอ้ย กำลังเมา
กำลังเมานึงญาติกว่า จะกาเมื่อแต่บางรถเมียงญาติเลยได้หิเลย ชักปืนอยู่เหรอ เออ จักเจ๊ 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 จักรถ โอ้ สะออนดิ พอเสียนปล่องเลยล่ะ กักกระดาษปล่องเนาะ สดๆ อาหารป่า โอ้ วันนี้ค่ะ ครบหมด เขียดนงเขียดน้อยค่ะพี่น้อง ไข่มดดอก ไข่มดแดง กลอมตันยี่ไปเออตันตู้เย็นเนาะ <laughs> ตะเทโลเมเอ็ดประหยัด <laughs> จะได้เบอร์เต็ดจะไหนเนาะ กลอเนาะ แต่มีจะไหน โอ้ ไหนล่ะ สาวแก่ก็ปนด้วยเนาะ ให้อิดในห้องหรือของมือของไม้ไหน อิดหน่วยตัว 10 นะ อะดอกจวกกรอบๆ นี่นะยาย พันโรไหน แขกดำอ่ะ โอ้ สอดผัก เออ แน่ เออ เปะได้เนาะ บิดตะบือเลยสาฮีได้เนาะ เออ ตะเมอจะเฮิมมาเนอะเนาะ มาค่ะพี่น้อง เลาะ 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 เลาะตลาดคลองถมค่ะ ของกินของป่าหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เพชรจะซื้อของอยู่ร้านปลาหมึกค่ะพี่น้อง คนหลายขนาด